สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 19 นะครับวันพฤหัสที่ 19 ธันวาคม 2024 นะครับ จะสิ้นปีแล้วครับ อ่ะเป็นอย่างไรบ้างครับผม ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน kick off กันไปกึ่งหนึ่งของรอบ คัดเลือกอยู่นะครับผม นัดที่ 2 นัดที่ 3 นะครับ ก็จะเพื่อที่จะหาทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็อันดับเนี่ย ก็ถือว่าเป็น A Match นะครับของฟีฟ่านะครับ คะแนนก็จะลดน้อยลงมาหน่อยในการตัวคูณตัวหารตัวเพิ่มตัวเติมนะครับ แต่ก็มีคะแนนอยู่ครับ มีคะแนนพอที่จะจัดลำดับกันได้อยู่ แล้วตอนนี้เนี่ยฟีฟ่าเขายังไม่ประกาศหรอกครับดูนะแอดมินเข้าใจว่าเดือน มีนาคมนะ ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรแมตช์ FIFA Day เกิดขึ้นนะครับเขาก็จะมาประกาศกันอีกทีหนึ่ง ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับณปัจจุบันเนี่ย ทีมชาติไทยเราเนี่ยอยู่อันดับที่ 97 ของโลกนะครับ อยู่อันดับที่ 15 ของเอเชียอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็มีคะแนน ranking เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนว่างั้นเถอะฮะที่กำลัง kick off วาดแข้งวาดลวดลายกันอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าคะแนน ranking ฟีฟ่าเนี่ยจะติดลบลงมาแล้วก็อันดับขยับลงมาน้อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ ยังเป็นอันดับหนึ่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่ ก็ 1,228.24 คะแนนในล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2024 นะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีผลในกลุ่มดี ของเอเชียนคัพที่จับฉลากกันออกมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราอยู่ร่วมสายเติร์กมินิสถาน ศรีลังกาแล้วก็ไทเปนะครับจีนไทเปนะครับที่จะ kick off กันในระเบิดแข้งในเดือนมีนาคมในปีหน้านะครับนั่นคือเอเชียนคัพปี 2027 นะครับ อาเซียนนะครับชิงแชมป์อาเซียนนะตอนนี้ เราถือว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เพราะว่า ranking เราอยู่อันดับที่ 1 ของอาเซียนนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือเวียดนามนะครับ อยู่อันดับที่ 116 ของโลกนะครับ แล้วก็อันดับที่ 21 ของเอเชียนะครับ ก็เป็นเบอร์ 2 ของอาเซียนนะครับ 1,161.11 คะแนนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมรอฟีฟ่าประกาศกันอีกทีหนึ่ง อันดับที่ 3 ของอาเซียนนะครับ อินโดนีเซียนะครับ 1,135.11 คะแนนนะครับ มี 22 ขออภัยนะครับอยู่อันดับที่ 22 ของเอเชีย แล้วก็อันดับที่ 125 ของโลกนะครับ ก็รอดูว่าในการคัดเลือกฟุตบอลโลก แล้วก็ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนี่ชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนเนี่ยเขาเอาชุด U22 นะครับ มาวาดลวดลาย ก็ เขาก็คาดว่า <laughs> ก้าวข้ามอาเซียน <laughs> อะไรประมาณนี้มั่งเสมอสปป.ลาวไป3-3ในล่าสุดนะครับผม ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม อันดับที่4นะครับของอาเซียนนะครับมาเลเซียนะครับเสือเหลืองมาเลเซียนะครับ 1,117.05 คะแนนนะครับอยู่อันดับที่24ของเอเชียแล้วก็132ของโลกนะครับ มาอันดับที่5ของอาเซียนนะครับฟิลิปปินส์นะครับ 1,047.73 ของโลกนะครับ อยู่อันดับที่27ของเอเชียแล้วก็149ของโลกนะครับ ตามด้วยสิงคโปร์นะครับ 1,007.83 คะแนนนะครับเป็นเบอร์ 6 ของอาเซียนอันดับที่31ของเอเชียและ161ของโลกนะครับ พม่านะครับหรือเมียนมานะครับอยู่อันดับที่34ของเอเชียอันดับที่167ของโลก แล้วก็อันดับที่7ของอาเซียนนะครับตามด้วยกัมพูชานะครับ 921.24.2 คะแนนนะครับไม่มี4นะครับอันดับที่เป็นอันดับที่8ของอาเซียนอยู่อันดับที่36ของเอเชียและอันดับที่180ของโลกนะครับ ส่วนบรูไนนะครับตกรอบ qualify กับติมอร์มานะครับก็อยู่อันดับที่9ของอาเซียนนะครับมี 899.87 นะครับ อยู่อันดับที่38ของเอเชีย184ของโลกนะครับ ก็ไม่ได้ ก็ ตกรอบคัดเลือก นะครับที่จะเข้ามาแข่งอาเซียนนะครับก็ จึงทำให้ในรอบนี้ไม่มีบรูไนนะครับ อันดับที่40ของ เอเชียนะครับแล้วอันดับที่186ของโลกนะครับคือสปป.ลาวนะครับอยู่อันดับที่10ของอาเซียนนะครับ ก็มี 889.54 คะแนนนะครับ ก็เสมอ อินโดนีเซียอย่างประทับใจนะครับเนี่ยนี่ ranking จะเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ย ติมอร์เลสเต้นะครับ 850.83 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับที่11ของอาเซียนนะครับแล้วก็เบอร์เป็นเบอร์43ของเอเชียแล้วก็196ของโลกนะครับนี่คือล่าสุดนะครับประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่28พฤศจิกายน 2024 นะครับเดี๋ยวจะประกาศอีกทีในแมตช์ FIFA Day ในเดือนมีนาคมนะครับในเดือนมีนาคม 2025 อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ก็เอามาให้รับชมนะครับเพราะว่า อาเซียนมีมหกรรมชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่กำลัง kick off กันอยู่นะครับ ก็ลำดับยังเป็นตามนี้อยู่นะครับผม นี่คืออ้างอิงจากฟีฟ่าเลยนะครับผม FIFA Ranking เลย สำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมนะครับร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ